ครับมวยคู่นี้นะครับนะฝ่ายแดง พายุเพชร สอสศิวัฒน์ครับน้ำเงินนี่ธนโชติพอพลจำนี้ คู่นี้ให้ดูที่นวมนะครับ ฝ่ายแดงพายุเพชรนี่ ฉายาของเขาคือ จอมตะรุย จาก เมืองหลวงครับ วันนี้เจอกับ ธนโชติ จอมฝีมือจากพระนครศรีอยุธยาครับ จบจากคู่นี้แล้วก็จะมาเป็น ตะเกียบเหล็กกับเก้ากะลัดนะครับแล้วก็มาเป็นมวยหญิง นะครับนะมาเป็นมวยหญิงครับ มา ขยับโยกเข้ามา เตะขวาเข้าไป วางซ้ายครับ ขยับเข้ามาครับ เพชรนาคาต่อยคู่ที่สิบห้า ต่อยคู่ที่สิบห้าครับ มาครับเล่นหนักๆเลยครับนะคู่นี้นี่ วันนี้ถูกมาบรรจุ มาเป็นมวยสามยก เพราะฉะนั้นนี่เอาแล้วครับเริ่มโจมตีแล้วธนโชติ เอาแทงสวน พายุเพชรว่าไง โอ้โหครับ ธนโชติครับ โชว์ลูกโหดเจอซ้าย สาบศอกขวา ต่อยได้มาเอา แทง ขยับโยกเข้าใส่แล้วโยกตีซ้าย พายุเพชรเดิน พายุเพชรเดิน แม่ ยกนี้เล่นของหนักนักเลยครับเอาพายุเพชรสอสศิวัฒน์ จากกรุงเทพแดงธนโชติชอพลจำนี้จากอยุธยาน้ำเงิน มาเลยครับนายกนี้ ยกที่สองแล้วล่ะครับ พายุเพชรเริ่มออกอาวุธหนักๆตอบโต้ครับ ขณะที่ธนโชติ ทั้งหมัดและก็ฝีมือครับ ดักแทงซ้ายเข้าไปแทงซ้ายเจอ ซ้ายครับ แทงซ้ายตีขวา พายุเพชรวางซ้ายเข้าไป วางซ้าย ดักแทงซ้ายครับ แทงด้วย เข่าแล้วครับ ธนโชติ พยายามจะสับศอกขวา พายุเพชรเดินหน้าเข้าใส่ วางซ้าย พายุเพชรตีซ้ายเข้าไป ซ้ายครับ ธนโชติ ครับโอ้ ครับ อ่าโอ้ครับเขาแหละครับพายุเพชรครับ อ่าธนโชติหายใจไม่ทันครับ อ่าพอเจอจังหวะบทเบียดเข้ามาก